สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเชฟโรเลตโคโรราโดมันเป็นตัวแซดเจ็ดหนึ่งปีสองพันสิบสามนะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะนี่ไขวมนมันมันมันร้อนมันมน้ำหมาหมาที่บ้านดูเบลเลอร์อันนี้นอกเรื่องนอกเรื่องนะเจ็ดิบกโลนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวแซตเจ็ดหนึ่งแซเจ็ดหนึ่งคือตัวยกสูงนะครับของเชฟโรเลตนะครับเครื่องสองพันห้าเนาะตัวนี้นะครับนี่ ได้เป็นแม็กวิขอบอบสิบแปดนะครับยางซูลาแม็กนี่นะครับก็ถือว่าสวยนะครับโอ้สวยเลยรถคันนี้สวยเลยจบบอกเลยผมทําเก็บงานให้หมดทุกอย่างเหลืออย่างเดียวตอนนี้ที่ยังไม่ได้เก็บก็คือติดฟิล์มใหม่ทั้งคันนะฮะรถคันนี้ผมจะขายหนึ่งแสหกเก้าันบาทนะครับเพื่อนเงินสดเล่มเอกสารพร้อมบูนนะครับเล่มพร้อมคันนี้เล่มเล่มมาละ น,นะครับใครเล่มมาเราบอกเล่มมาครับใครรอเล่มรอเล่มมีเล่มแน่นอนร้อยละเปอร์เซ็นต์นะครับการันตีลูกค้าท่านไหนที่ซื้อรถกับผมไม่ได้เล่มผมคืนเงินให้ค่าเท่าสิบเท่าเลยนะครับนี่นะครับเชฟโรเล็ตโคโลราโดหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถสภาพสวยนะครับเพื่อนๆสวยเลยนี่นะครับคุณได้ประมาณนี้เลยนี่นะครับ เป็นตัวยกสูงเี่ยนะครับเป็นโอเว่แครนะครับภายในสวยนะครับนี่นะครับฝั่งนั้นมันย้อนแสงนะผมฝั่งนี้ดีกว่าแดดร้อนมากเพื่อนๆภายในสวยนะครับคอนโซลทุกอย่างสวยพศหกแปดนะขาดเดือนหกแปดมกรานี่นะครับถือว่าสวยนะครับนี่นะภายในเนาะแต่เข็บเป็นอาร์กอยู่ครบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมสร้างโอเครถโอเคใช้ได้นี่แลครับตึ๊บนี่เลยคัตซีสวยนะครับเพื่อนๆอ,อย่างทุกอย่างโอเคใช้ได้แอร์เย็นช่วงล่างดีขับทางไกลสบายนะครับหนึ่งแสนหกหมืนเก้าพันบาทนะครับได้ตีสองพันสิบสามห้าเกียร์นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวห้าเกียร์ไม่ใช่หกเกียร์นะครับหนึ่งแสนหกหมืนเก้าพันบาทเก็บงานให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวผมมาตัดกันให้ดูนะครับอันนี้น่าจะเขาจะได้สีเทาเนาะเทานะสีเทาพวกนี้มันต้องเหยียบขาบตัวเซฟตี้เลขใหม่หนึ2 1 2สกิโลนะครับณนะวันที่ผมรีวิวนะครับ เครื่องนิ่งมากนะครับนิ่งจิบเลยเครื่องมือเดียวป้ายแดงนะครับรถรถคันนี้อันนี้ทุกอย่างโอเคนะครับใช้ได้นะครับนี่นะครับพาถึงรถนะครับผาหน้าถึงโอเคนะครับนี่นะครับโอเคเลยนะครับรถไม่มีไอนะเพื่อนเรื่องดีนะครับรับรองเลยน่าจะสายจอดครับเนี่ยอันนี้สายจอดแสนห้าเนี่ย จ้าของเดิมเนคนโคราชนี่นะฮะแต่ทำงานที่กรุงเทพแอร์เย็นนะครับเพื่อนใช้ได้เลย่อนภายในชารสารเลยแหละสาดเลยแหละนะครับภายในชารเนาะสวยตันนี้สวยนี่เนาะหนึ่งแสหกหมื่นเก้าันบาทไม่แพงไม่แพงราคานี้ไม่แพงครับไม่แพงไม่ถูกถือว่าตามตามเรื่องราวของมันที่รถมันไม่มีตำหนิแล้วล่ะครับ นี่เนาะถือว่าสวยแล้วนะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสามของผมเป้เนะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการคันนี้เล่มมือสารพอมโอนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอะะโอเคเนาะถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญ,ญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ